เริ่มเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้ Santa Family Channel ของเรา จะพา พี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆไปอะไรตะ รีวิวหนังใช่ไหม
ใช่
มันเป็นหนังหนังอะไรครับลูก
ชื่อมันชื่อเรื่องว่า House of Gucci เป็นหนังเกี่ยวกับ
เป็นยัง
เดี๋ยวอ่านเลย House of Gucci คือภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง สุดช็อกของครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรแบรนด์แฟชั่นชื่อดังกุชชี่นำเสนอเรื่องราวในสามทศวรรษ ที่มีทั้งเรื่องความรักการทรยศ การเสื่อมโทรม การแก้แค้น และฆาตกรรม มาดูกันว่าชื่อนี้มีความหมายอย่างไรและทรงคุณค่าแค่ไหน
อืม
และครอบครัวจะดูแลจัดการอย่างไร
มันประมาณไหนลูก
เขาคงเล่าเรื่องทำไมมันถึงมาเป็นแบบแบรนด์ระดับโลกอย่างนี้ได้
ก็คือ แบล็กกุชชี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมารีวิวกันอีกรอบครับผม ไปเลยครับ นี่วิดีโอแล้วใช่ไหม <laughs> ครับผม หลังจากที่เราไปดูหนังกันแล้วนะครับ เรื่องอะไรนะกุชชี่อะไรนะนะ ลืมอีกแล้ว
House House of Gucci
House of Gucci บ้านของ Gucci เป็นไงไหมเรื่องราวเป็นไงบ้าง
เขาก็เล่าเรื่องราวของการที่ เอ่อ อะไรอะ ปัญหาของตระกูลกุชชี่ที่
เออ
ทำไมเขาถึงเสียบริษัทให้กับ นายทุนไปอะไรอย่างนี้
เออ ครับ เป็นไงเรื่องราว
มันคือคงต้องไปดูเองนะถ้าข้อคิดอะแต่คนคงจะได้ไม่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ก็สนุกนะถือว่า สนุก
เป็น story ที่ใกล้ใกล้เคียงความจริงไหมหรือว่าเป็นเรื่องเรื่องจริงเลย
น่าจะใกล้เคียงมากๆแล้วนะ
อืม มันเป็นยังไงลูก
มันเป็น <laughs> มันเป็นแบรนด์แบบเสื้อผ้าแบรนด์กระเป๋าแบบ luxury ใช่ไหม
เออ
แล้วคือช่วงนั้นมันช่วงเหมือนเปลี่ยนผ่าน generation แบบคนเก่าตายคนใหม่ขึ้นมาทำแทน
อ่า เออ
แล้วก็มีปัญหาเรื่อง
เรื่องความคิด
เรื่องเงินเงินเงินทองทองความคิดอะไรเงี้ยกันอ่ะ
เออ
มันก็แบบ เพราะ อย่าทำ ผิดกฎหมาย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรไปดูในหนังเอาเอง
<laughs> คือสิ่งที่เขาพลาดที่สุดก็คือการไม่จ่ายภาษีถูกไหม
ใช่
คือผิดกฎหมายทำผิดกฎหมายแล้ว เรื่องความรู้ เพราะว่าทายาทของกุชชี่ มีอยู่สองคนคือลูกลุงกับ ลูกคนพี่กับลูกคนน้องเออพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็คือลูกคนพี่ ซึ่งเป็นประธานบริษัทณตอนนั้นน่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ work ไม่ คือเขาเรียนมาด้านดีไซเนอร์ก็จริงแต่ แนวคิดเขาแบบ อืม ไม่เก่งอ่ะแบบ แบบสุดโต่งอย่างนี้ว่ะ เขาเขามีสไตล์เป็นของตัวเองเกินไปแล้วทำให้เขา เขามีปัญหาว่า เออ จะทำให้แบรนด์มันเสีย หมายถึงว่า คนที่เป็นพ่อที่บริหารอยู่นะเขาก็เลย ไม่ได้เขานี่ก็หันหันกลับมาหาหลาน เออ อะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ แล้วหลานก็ ก็บริหารได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ค่อยเก่งอ่ะ โอเคไหมอ่ะ
อืม
แล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นนะ
อืม
มันก็เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดู
แล้ว Santa ให้คะแนนเท่าไหร่
คะแนนเหรอ
อืม
เอ่อ คือ ไม่มองในเรื่องของบทหนังนะเพราะมันหนังมันจะมาสร้างมาจากเรื่องจริงฉะนั้นเราจะตัดเรื่องบทหนังทิ้งไปเลย
อืม เออ
ผมว่าเขาเล่าเรื่องเร็วไปหน่อย
เหรอ
ขนาดผมรู้เรื่องราวมาก่อนแล้วผมผมผมยังงงเลยบางส่วน
อืม
ผมให้ หกแล้วกันไป
<laughs> ไม่น้อย
ก็
ก็ให้เจ็ดแล้วกันนะ
อืม
อืม ก็ลองไปดูกันนะครับผม ว่า มันจะตรงกับที่เราพูดหรือเปล่า <laughs> House of
กุชชี่
Gucci นะครับผม เป็นช่วงที่หลังจากที่ Gucci เจริญเติบโต ในในลักษณะของธุรกิจครอบครัวแล้ว แล้วก็เปลี่ยนถ่ายมาเป็น ธุรธุรกิจแบบ เอ่อมหาชนน่ะ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Santa Family Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ